เดี๋ยวเรามาไหว้ศาลที่สองกันนะคะฝนสวัสดีค่ะ
เอาทูบดู
ฝนซ่าพาตะลอนค่ะ
ทูบอะ
วันนี้เรามาตะลอนส่องเลขเด็ดเลขลับกันอีกแล้วนะคะ ที่โรงงานกระถางค่ะ ที่ต้นมะขามสามร้อยปีโรงงานกระถางของยายนานะคะนี่ค่ะนี่
ทูบ
งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ฝนซ่าขูด
ว่ามีน้ำบ่
เลขนี่ก็คือเลขสามแปดนะคะ เป็นเลขท้ายสองตัวค่ะ ถ้าใครดูคลิปจะเห็นว่าเป็นเลขสามแปดค่ะ มีใครถูกบ้างคะ
ว่าเอาน้ำมาเลย
เดี๋ยวช่วงนั้นเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวไหว้กันนะคะ
นี่เขเพิ่นมา
ค่ะ อ่ายายนามาเตรียมตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยายนา
อ่าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ งวดที่ผ่านมายายนาถูกบ่ดิ
อ่า
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ซื้อหกสองสามออกเก้าสองสาม
นั่น จริงๆเลขหกกับเลขเก้าก็น่าจะเลขเดียวกัน
เทียดอีกอะเทียดได้มาบ่
เทียนนี้เอาของออกมาดิ นี่ค่ะ แล้วก็ศาลแม่หญิง ศาลแม่หญิงนะคะ
จุดข้างมุ้งนี้เถอะมั้ง
ค่ะ เดี๋ยวยายนาจุดเทียนก่อนนะคะ เรามีน้ำแดง แล้วก็น้ำเปล่านะคะ มาถวายต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามสามร้อยปีค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เอ่อ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นแนวทางค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ เราเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่แห่งนี้ เพราะว่าก็เห็นได้พบได้เจอนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลละกันค่ะ เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เราให้ยายนาเตรียมธูปนะคะค่ะ เดี๋ยวให้ยายนาไหว้นะคะ
อะระหะโตสัม
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าได้จุดธูปเทียนบูชากราบไหว้ต้นมะขามนี่เนอะแม่ยิ่งเด้อเด้อวันนี้ลูกได้จัดน้ำแดงน้ำเปล่าถวายต้นมะขามและแม่ยิ่งลูกขออัญเชิญแม่ยิ่งและต้นมะขามมาเสวยด้วยกันเนอะมีน้ำสำราญเนอะวันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภเนอะ
พระโตอะระหะโตสัมมา
ขอโชคขอลาภขอเลข สองตัวและสามตัวรางวัลที่หนึ่งเน้อ งวดวันที่หนึ่งตุธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเน้อ ขอต้นมะขามเปิดทางสว่างให้ลูกเน้อ ขอโชคขอลาภขอ ขอเลข สามตัวเน้อรางวัลที่หนึ่งเน้อ
ค่ะยายนาปักธูป
หนึ่งเน้อ
ขอแล้วนะคะ
วันนี้ขอขัดต้นมะขามเน้อวันนี้เน้อ เออ ตัวอย่างที่กือเต็มเลยว่ะ
กือ
อืมนี่ขึ้นเลย
นี่ค่ะ
อืมแป้งวะ
ต้นมะขาม โอ้โหโพง
อืมแป้งได้มาปะ
อยู่ในกระเป๋าอะไร
อืม ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
แป้งไม่มี
เอ๊ะ มันอ่ะ ต้นมะขามเขาเห็น เจ็ดสี่หก
เนาะ
ในกล้องอะ
เหรอ อ่ะขอฮื้อแล้วก็มาต้อง
ฮะ
เนาะ
เจ็ดสี่หกอะ
เหรอ
เห็นเหมือนค่อยปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยขอดู
ถ้าเห็นก็ต้อง
ใครเห็นไหมคะ เห็นเห็นเหมือนกันไหมคะ เจ็ดสี่หก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู อันนี้ค่ะ เลขเจ็ด สักครู่นะคะ อันนี้ค่ะเลขเจ็ด เอ๊ะ นิ้วอยู่ไหน เนี่ยค่ะ เลขเจ็ด นี่เลขสี่ อันนี้เลขหกนะคะ พอ พอเอา เอานิ้วไปชี้อะค่ะ โฟกัสมันจะไม่ขึ้น แต่ว่าชี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ว่าเผื่อเห็นเหมือนกันหรือเปล่า เอาเป็นหายไปแล้วอะแต่เขาเห็นเป็นเจ็ดสี่หก อืม
เห็นก็เห็นเด้อ แป้งมึงบ่มี
นี่อยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่นี่
เห็นเป็นเจ็ดสี่หกนะคะ ค่ะ ทางนั้นเดี๋ยวฝนซ่าขอตั้งกล้องตรงต้นมะขามไว้ก่อนนะคะ เผื่อจะปรากฏเลขนะคะ ไม่สั่นไม่
ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งนะเปลี่ยนศาลทำไมหมด ทำบุญใหญ่เลย ศาลก็จะหักแล้วนะนะ ปลดหนี้ปลดสิน
ค่ะ เดี๋ยวยายนาจะหาจุด เล็งจุดนะคะ เพื่อที่จะลูบ ขอ
แป้งเด้อ
เลขจากต้นมะขามนะคะ
ลูก ข้ามไม่ยาก
ลูบเปิ้ลเบาๆนะ ขออนุญาต
แป้งหอมๆเนอะ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่
ลูกคอเจ้าที่เจ้าทางต้นมะขาม
ที่ต้นมะขามแห่งนี้นะ เจ้าที่เจ้าทางนะ
ติดเลขเนอะจิตเป็นใจว่าลูกเห็นเลข
ขออนุญาตให้นาเป็นลูก
เห็นตัวเลขออกมาเลยเด้
รูปเลข
อ เดินไกลไฟไปหน่อย
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางลูบ รูปเลขว่าปรากฏเป็นเลขไม่ยั่งนะ
เห็นแล้วเลขนั่นแล้ว เป็นราคานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่ เดี๋ยวค่อย อุ๊ย ช่วงระหว่างยานาเลข มี
คางคกสองตัว
คางคกสองตัว
เปล่า กัดกันหรือเปล่าวะ
ตัวใหญ่
เอาคางคกมาลูบท้องมะ
โอ้มาเอา มีคางคกสองตัวนี่ค่ะ คือคางคกอะค่ะ น่าจะมารอกินแมลง นะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ณตรงนี้เพราะว่าเป็นโพรง
มองไม่ค่อยจะเห็น
เห็นปะ
ไม่ใช่มาฟังมาส่องดิ
อ่ะ
เมื่อกี้เห็นหายไปไหน
เดี๋ยวค่อยมุมหันมุม เดี๋ยวเราไปหามุม ใกล้ๆกันนะคะ แหมยายนาก็เลือกมุมซะ
นั่งนะนั่งลุกขึ้น
ลุกไม่ขึ้น เห็นบ่
อืม อืม
เห็นเห็นเดี๋ยวอะไรเห็นบอกรูปมันเบาๆเออเหมือนเห็นเป็นเลขห้าเลย
อืม
ใช่บอกอยู่ที่ไหน
คือเห็นห้าตัวเลยนะ อืม สองห้าบ่วะ
เห็นเป็นเลขอย่าง
นี่สองนี่ห้า
หืม
เห็นเหมือนสองห้าเลย
เห็นบอกสองห้าเหรอ
อืม
เหมือนเจนาจะเห็นเป็นเลขสองห้านะคะ สองห้าค่ะ
สองห้าหรือสอง นี่เลขเก้านี่เลขห้า ตรงนี้มันเลขเก้านี่เลขห้า อันนี้เลขหนึ่ง ห้าเก้า
เหรอ ห้าเก้าเหรอ
อืมไม่ใช่สองหรอกห้าเก้า
ว้ายกิ้งกือเธอโดนแป้งเธอตัวขาวเลย
ห้าเก้า
เห็นกิ้งกือไหมคะ
นะ
กิ้งกือโดนแป้งเนี่ยนะคะ
นี่ห้านี่เก้ามันบอก
ห้าเก้าเหรอ
ห้าเก้าอันนี้เหมือนเลขหกเลย
เออเขาก็เห็นเป็นหก
เออ ห้าเก้าแล้วก็มาหก
ห้าเก้าแล้วก็หกยายนาเห็น
ลงยังไงอ่ะอันนี้ นี่ห้านี่เก้านี่เลขหก
โอ้ยายนาเห็น
เขาไม่ได้เรียงอ่ะ เออ มันนี่ เอาเป็นห้าเก้าเหรอ
ห้าเก้า
ห้าเก้าตรงนี้เลขหกตรงนั้น
อ๋อ ห้าเก้าก็เลขหกเก้ากับหกมันก็เลขเดียวกันนะเออนะ
เออ เออห้าหกหรือห้าเก้าเนี่ยนะ
อืม ห้าหกหรือห้าเก้า
เออมันคือทั้งห้าหกทั้งห้าเก้า
อืมเป็นห้าหกกับห้าเก้า
นะข้างบนนี่มันเป็น เป็นเก้าข้างล่างนี่เป็นหกนะแต่ตรงนี้เป็นห้ามันเป็นสามอ่ะ
เป็นอ๋อ
สามเลขมันไม่ได้เรียงไง
อ่ะสามเลขยายนาเห็นเป็นสามเลขนะคะ
เออข้างบนเป็นห้าเก้าแล้วตกข้างล่างเลขหกตัวเดียวไง
เลขห้า อนาจี้ดิอนาจี้ดิ ในเลขอย่างเลขห้า
นี่ห้านี่เก้า
เลขเก้าแล้วก็หกลงลุ่ม
เออนี่หก อ่ะ
ห้าเก้าหก
นี่ห้านี่เก้าหก
เห็นเหมือนกันไหมคะเห็นเหมือนกันไหมคะ
อ่า
ห้าเก้าหกโอ้ยายนาเห็นเป็นห้าเก้าหก
เห็นปะล่ะ เลขห้าเลขเก้าแล้วมาเลขหก
ค่ะเราจะเอ่อขูดต้นมะขามอย่างเดียว
เขาเตือนหรือเปล่าเตือนห้าก็ได้หกก็ได้ไหม
ค่ะใกล้เลขห้าเลข
นะ อาจจะเตือนนะ
เลขเก้ากับเลขหกก็เลขเดียวกันนั่นแหละมันก็กลับหัวกลับหางอะเนาะ
เออ ห้าเก้า
ค่ะ
ห้าเก้าหกเหรอ
ห้าเก้าหกห้าเก้าหกห้าเก้าห้าหก
เออ
นี่ค่ะโพง
เขาบอกให้เรียงกันเป็นห้าเก้า แต่ข้างล่างเป็นเลขหกเขาจะเตือนมั้งเลขหกก็ได้เก้าก็ได้ป่ะ
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม อืม ตุสาธุเนอะ
ต้นมะขาม ต้นมะต้นมะขามนี้ก็ต้นก็
เออ
โห เนี่ยค่ะให้สังเกตที่ที่ที่ขนลุกนี่ มีหลายปัจจัยค่ะคือ กิ้งกือ กิ้งกือเต็มเลยค่ะมาอาศัยอยู่นะตรงนี้เพราะว่า น่าจะร่มเย็น ร่มเงาของของของสรรพ สรรพสัตว์นะคะโอ้ต้นมะขามมีประโยชน์มากเลยจริงๆค่ะ
อ่ะเห็นแล้วใช่ปะ
นี่ค่ะ กิ้งกือเต็มเลยมีสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว รวมถึงตัวนี้ด้วยค่ะอืมบ้ง ค่ะ แล้วก็คุณคางคกสองตัวค่ะ
ไป แล้ว
ขอบคุณเจ้าต้นมะขาม
ไป
เดี๋ยวกันนะ
ไปทางนู้นต่อ
เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆต้นมะขามกันนะคะ
ไปไปทางนู้น เนอะ
นี่ค่ะ
คนเรา
ก็ต้องมากลางคืนนะคะ เพราะว่าด้วยพลังของท่าน ท่านก็น่าจะมีพลังในช่วงเวลากลางคืน ท่านจะได้ประทานเลขให้เราได้นะคะ
อ่ะ เออไฟแช็กออกมาแล้ว
ศาลแม่หญิงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปกันด้วยที่หน้าศาลแม่หญิงนะคะ
โอ้
แล้วก็
เอาหัวฝด
นี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอ้า
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วที่ลุงขึ้นบ้านก็ไม่ได้เปิดปิดไฟเหรอ
สวัสดีค่ะ
เปิด